วายชาวเน็ตจับโป๊ะสาวนักศึกษาลืมสลับแอคเคาท์เม้นสุดเจ็บเหน็บธัญญ่าท่าทางจะเดือดไม่จบสำหรับเรื่องราวของเมียหลวงลวงสังหารธัญญ่าธัญเรศที่ออกมาฉะนักศึกษาสาวคนหนึ่งซึ่งเข้ามาเหมือนหวังดีแต่อาจจะมีจุดประสงค์แอบแฝงในการพูดคุยกับน้องลียาลูกสาวของเธอนั่นเอง ทำให้คนเป็นแม่ไม่ทนเตรียมเอาเรื่องปรึกษาทนายไปก่อนหน้านี้แล้วต่อมาล่าสุดได้มีการเปิดวาร์ปนักศึกษาสาวรายหนึ่งคือน้องอิงอิงออกมาตอบกลับเกี่ยวกับประเด็นนี้หลังมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กล่าวหาทั้งด่าทั้งเหน็บเธอใน Facebook และ IG จนกลายเป็นเรื่องฮือฮาและมีคนจับตากันอย่างต่อเนื่องล่าสุดจ้าก็มีประเด็นสะเทือนโซเชียลอีกครั้งหลังมีคอมเมนต์หนึ่งในเพจดังใต้เตียงดาราแคปมาจาก IG ของน้องอิงอิงที่ตอบกลับคอมเมนต์หนึ่งแบบแรงสุดแถมพาดพิงลามไปถึงเรื่องของลูกธัญญ่าด้วยโดยในคอมเมนต์เธอได้เม้นไว้ว่าคิดว่าน้องเขากลัวเหรอคะเพราะน้องอิงก็แซบไม่เบาเหมือนค่ะคุณเป๊กอาจจะตาต่ำตั้งแต่เลือกแม่ที่ไม่ยอมให้กำเนิดลูกตัวเองเพราะกลัวอ้วนแต่ออกสื่อว่ามดลูกมีปัญหา ทั้งนี้ชาวเน็ตถึงกับตกใจกับคอมเมนต์นั้นพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าน้องอิงน่าจะลืมสลับแอคเคาท์หรือเปล่าอย่างไรก็ตามปัจจุบันโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ถูกลบไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ